สวัสดีผู้ชมนี่ตาชัย เนื้อเค็มแดดเดียว เดี๋ยวตาชัยจะทอด การทอดเนื้อเนี่ยต้องให้น้ำมันเดือดให้จัดๆเลยนะใส่ไปคุกๆแล้วออก ถ้าช้าไฟอ่อนๆแล้วเนื้อมันจะแข็ง เนี่ยน้ำมันตาชัยเดือดมากเลย ร้อนจัดแล้วฟองขึ้นเต็มแล้ว ตาชัยใส่เนื้อไปเลย เนี่ย เนี่ย เขย่าเขย่าเดี๋ยวเอาขึ้นได้เลย ไฟแรงจัด ถ้าเอาไว้นานแล้วมันไฟอ่อนทอดไปเรื่อยๆแล้วเนื้อจะแข็งเนี่ยพอแล้วตาชัยพอแล้ว เอาขึ้นเลยเนี่ย นะ ทอดนานแล้วเนื้อจะแข็ง เนื้อแดดเดียว ออกหวานนะไม่เค็ม หวานหวานเค็มเค็มอ่ะเนี่ย เหลืองสวยเลย ถ้าทอดนานแล้วเหนียวดำเนี่ยน่ากินไหม เดี๋ยวจะใช้ถ่ายให้ดู ไงท่านผู้ชม เนื้อแดดเดียว วันนี้ตาชัย ซื้อเข้ามานะ โลนึงก็360อ่ะ เนี่ย ตาชัยซื้อมาทอดการทอดเนื้อต้องใส่น้ำมันเยอะๆแล้วก็เปิดไฟแรงๆให้น้ำมันร้อนจัดๆแล้วเนื้อไป ขยมขยมแล้วก็เอาออกเลยเนี่ยตาชัยใช้เวลา1 นาที แป๊บเดียวเองเนี่ย น่ากินไหม ถ้าทอดนาน แล้วมันจะแข็ง ไฟอ่อนก็น้ำมันไม่ร้อนจัดไม่อะไรนะมันจะแข็ง เนื้อจะแข็งกินแล้วไม่อร่อย แบบเนี้ยเปิดน้ำมันร้อนให้จัดเลยแล้วเอาเนื้อใส่ลงไปขยมขยม คนๆให้เข้าชั่วแล้วเอาขึ้นเลยเนี่ย อันเนี้ยไม่เหนียวไม่แข็ง อร่อยมาก เนื้อตาชัยไม่ได้หมักเองซื้อเข้ามานะเจ้าประจำของตาชัยเนี่ย กินกับข้าวเหนียวก็ดีกินกับข้าวสวยก็ดีแก้มเป็นกับแก้มก็ดี โอเค อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจตาชัยจะมีหนวดด้วยนะกดติดตามกด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ตาชัยด้วย ขอบคุณมากขอบคุณครับ